สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายหน้าหวานกับการประกาศผลรางวัลแจกซีซั่นพาสของเดือนกันยายนนะครับของโลกิแบบฟรีๆเพียงแค่คุณแชร์คลิปและติดแฮชแท็กนายหน้าหวานนะครับแต่ตอนนี้หมดเขตแล้วนะคือเราตั้งไว้ในวันที่ 6 นะครับผมสิ้นสุดวันที่ 6 เดือน 9 ปี 66 นะในเวลาเนี้ยก็ได้จบไปแล้วทำไมผมถึงตั้งวันที่ 6 ไม่เป็นวันที่ 5 เพราะผมอ่ะอยากให้คนอื่นอ่ะไปดูว่าโลกิมันเล่นแล้วเป็นยังไงมันสนุกยังไงบ้างนะครับพอเห็นแล้วอยากจะได้ซีซั่นพาสตัวนี้จังอะไรเงี้ยก็เข้ามาร่วมกิจกรรมได้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เอาไปเล่นในวันที่ 6 ได้นะครับ ก็เลยเป็นวันที่ 6 แทนที่จะเป็นวันที่ 5 ตามจริงก็อยากแจกให้มันเร็วๆอ่ะแจกพร้อมกับคนอื่นๆแต่ผมรู้สึกว่า อยากให้เพื่อนๆได้แบบมีโอกาสมากขึ้นนะเนาะก็เลยแจกวันที่ 6 อาจจะช้าไป 1 วันก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะสำหรับกิจกรรมนะครับก็แค่แชร์คลิปติดแฮชแท็กนายหน้าหวานนะครับเพียงเท่านี้คุณก็ได้แล้วแล้วก็มาสุ่มกันแต่เนื่องจากคนแชร์เนี่ยน้อยมากมีแค่2คนนะครับก็คือคุณอนุพงศ์นะครับหรือว่าน้องฟอร์ดนะครับผม1414ก็คือผมเองครับพี่ชายชอบการเล่าของพี่ในคลิปนี้ดีมากๆขอบคุณน้องฟอร์ดมากๆนะครับอ่านแล้วปลื้มใจมากนะขอบคุณมากๆน้องชายนะครับต่อมาคือคุณ ยศวีใช่ไหม น้องยศนะครับผม <laughs> ขอเรียกว่าน้องยศนะก็ได้ตัวของซีซั่นพาร์ทนี้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับไม่จำเป็นต้อง โพสต์หรือว่าเม้นหรือว่าไม่ต้องอะไรก็ได้ครับแค่ติดแฮชแท็กนายหน้าหวานแล้วก็แชร์คลิปแค่นี้เองนะครับ หลักๆคือเราต้องการให้คนเห็นคลิปของ Marvel Snap เยอะๆขึ้นนะเพื่อดึงผู้เล่นใหม่แล้วก็ดึงผู้เล่นเก่ากลับมานั่นเองนะครับคือผมคุยกับทางทีมงาน Marvel Snap ว่าเราจะทำยังไงให้แบบว่าคนมาเล่นเกม Marvel Snap เยอะๆ ผมว่าการแชร์คลิปอ่ะมันน่าจะมี Impact มากกว่านะ ถ้าเกิดเป็นเม้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การเห็นของคลิปนั้นมากขึ้นแต่ผมรู้สึกว่าการแชร์คลิปอ่ะมันทรงพลังกว่าและอย่างหนึ่งคือการแชร์คลิปอ่ะมันจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงอ่ะนิดนึงก็คือคุณต้องแบบติดแฮชแท็กแล้วก็แชร์คลิปออกไปแล้วก็ติดแบบเป็นสาธารณะให้ผมเห็นว่าคุณได้แชร์คลิปจริงๆตามจริงอ่ะมันมีอีกคนนึงนะแต่ผมอ่ะหาไม่เจอคือผมหาทั้งวันแล้วนะก็เห็นอยู่แค่ ของน้องฟอร์ดแล้วก็ของน้องยศ ที่เหลือไม่เห็นเลยนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะลบโพสต์ไปก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน <laughs> อันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆอันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆนะก็ของน้องยศเนี่ยเพิ่งมาแชร์เลยนะเนี่ยเพิ่งแชร์ได้แค่3ชั่วโมงอ่ะ แชร์วันที่5เนี่ยเขาบอกเวลาเลยตอน 20:50 ของน้องฟอร์ดเนี่ยแชร์ไปตั้งแต่วันที่2กันยายนเนี่ยก็คือตอนคลิป ออนวันที่1ก็แชร์วันถัดมาเลยเนี่ยก็ วันที่ 2 เวลา 18:28 น.นะครับก็แชร์เลยก็ขอบคุณมากนะครับผมทั้ง 2 คนเลยนะก็รับโค้ดได้ที่แฟนเพจของนายหน้าหวานนะครับก็จะมีลิงก์แล้วก็โค้ดให้นะครับต้องบอกว่าการแจกซีซั่นพาสเนี่ยไม่ได้แจกแค่แบบธรรมดาธรรมดาปลดล็อกแค่โลกินะ ปลดล็อกถึงเลเวล 10 คุณจะได้ทั้งเครดิตทั้ง booster ทั้งโกไปเลยนะครับแล้วก็คุณจะได้นำหน้าก่อนคนอื่นนะเพราะคุณปลดล็อกถึงเลเวล 10 คนอื่นเขาอาจจะปลดล็อกแบบว่าเอ้ย ปลดล็อกแค่โลกิเลเวล 1 อะไรเงี้ยแต่คุณปลดล็อกซีซั่นพาสนี้แบบเต็มเต็มเลเวล 10 ไปเลยแบบพรีเมียม อย่าลืมทักมาที่แฟนเพจนะครับขอบคุณทั้งสองท่านด้วยที่แชร์คลิปนะเราไปดูกันดีกว่าว่าโลกิเนี่ยตัวที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยจะปั่นแค่ไหนเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับ deck ของโลกินะครับก็เป็น deck ที่ 1 คือเราใช้โลกิเนี่ยเพื่อปั๊ม The Collector เอาง่ายๆนะเราลง The Collector turn 2 เสร็จปั๊บ turn 4 เราใช้ Moon Girl ก๊อปนะครับเราจะได้ตัวของโลกิ2ใบใช่ไหมมีใบต้นกับใบก๊อป เราก็ใช้ตัวของโลกิเนี่ย ลงไปทั้ง2ใบนะครับมันก็จะบวกพลังให้ The Collector 2 เท่าก็คือตัวของโลกิเนี่ยก็จะเปลี่ยนการ์ดของเรา2ครั้งก็เท่ากับว่าเราเพิ่มการ์ดบนมือ10ใบพลังโจมตีของ The Collector เนี่ยก็จะบวกเพิ่มขึ้นอีก10นะครับเท่ากับว่าเป็น12อันนี้คือขั้นต่ำนะไม่ได้บวกกับ Moon Girl ที่ก๊อปนะครับไม่ได้บวกกับตัวของเคเบิลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันใช้อะเนาะตามจริงเนี่ยเราเอา Agent Coulson เข้ามาก็ได้นะครับแทนมารินฮิลหรือว่าตัวอื่นๆก็ได้ที่มันดีกว่าตัวของมารินฮิลนะหรือว่าเจฟก็ได้เนี่ยเอาเจฟเข้ามาก็ work นะครับ ส่วนเคเบิลเนี่ยผมเอาเข้ามาเพราะมันเป็นลูกรักผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเอาเข้ามาเหมาะกับ deck ด้วยนะครับ ส่วนตัวของ เนบิวล่าเนี่ยเอาเข้ามาเพราะว่าเป็นตัว drop หนึ่งที่เก่งตามจริงเราใช้ตัวของ คิตตี้ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันขัดกับตัวของโลกิไงไม่รู้ก็เลยรู้สึกว่าเอาเป็นเซตนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับอ่ะได้ควินเจตมาก็ถือว่าดีละ เปิดมาได้สวยตามมาด้วยโลกิขออย่าให้มีตัวอะไรที่มันมา discard โลกิผมนะขอร้อง โอเคเราลงได้ถูก <laughs> ลงเจฟไปก่อนนะครับ เราต้องการให้การ์ดบนมือเนี่ยมันไม่ได้ถูกปั๊มมากเพื่อที่เราจะใช้ Moon Girl เนี่ยในการปั๊มโลกิ โอเค โดนยิง Sentinel จังหวะนี้เนี่ยใช้เคเบิลนะครับเพื่อเพิ่ม ตัวการ์ดบนมือของเราเนาะ deck เบลหรือเปล่าวะ ถ้ามาไอซ์แมนอะไรพวกนี้คือแบบ อยาก snap นะแต่ว่า ไม่ snap ดีกว่าขอไม่ snap แล้วกัน คือเหนื่อยอะ โอ้โห <laughs> คือตานี้ผมชนะแล้วนะตานี้ผมชนะแล้วเว้ย เราไม่ต้องสู้เลนแองเจล่าอยู่แล้วนะครับคือไม่จำเป็นนะ ขอ Moon Girl ได้ป่ะตาถัดไปขอ Moon Girl แล้วแบบ GG เลยเว้ยถ้าได้ Moon Girl คือแบบ โอ้ win condition แบบ สวยงามมากอะ แบบ gameplay จะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะครับ ไม่ได้ Moon ไม่ได้ Moon ไม่เป็นไร กลัวมีคิวมองว่ะขอ armor ครอบตรงนี้ก่อน ต่อไปมันต้องมีการ์ดแบบปั๊มอะการ์ดปั๊มมือสักใบสองใบ แต่ก็ไม่พอเนาะ พออยู่อะพออยู่พออยู่พออยู่ คิตตี้เดมอน บีส คืออันนี้เป็น win condition หนึ่งที่เก่งมากนะครับลืมไปว่าใส่ชาเวสเข้ามา <laughs> เจริญพร อ่ะ มันจึงประมาณทรงนี้นะเดี๋ยวให้ดู เราใช้ Sentinel มันก็จะมี3ใบเนาะ3ใบ หมุน1รอบนะครับผมอันนี้ไม่ได้หมุน2รอบตามที่เราคิดกันไว้นะเพราะมันต้องมี Moon Girl ด้วยอ่ะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง damage ที่เราจะได้ก็จะบวก6 6 6 6ก็จะเป็น12 17 19นะครับ ปึ๊บ ไม่ได้บวกแค่19อ่ะเพราะบวกจากอันนี้ด้วยปึ๊บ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  เนี่ยนี่คือ
ฉันคือ Iron Man
เจอไอรอนแมนเนี่ยผมเริ่มคิดแล้วว่ากูจะชนะไหม โอเคยังชนะอยู่ <laughs> อ่ะ นี่คือ win condition อีกทางหนึ่งของ deck นี้นะครับผมก็คือ เป็นทางหลักของมันเลยอ่ะก็คือการใช้โลกิกับ The Collector รวมกันนะครับ ตามจริงต้องมี Moon Girl ด้วยเดี๋ยวเราไปดูอีกสักเกม2เกมว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ มาครับตาที่2สวยงามเช่นเคยยกเว้น Dream Dimension แล้วก็โลกิมา แล้วก็มี Sentinel ขอใช้ Armor ครอบก่อน นะเพราะผมไม่รู้ว่าโอ้ deck ธานอสเหรอวะเป็นธานอสสายทำลายหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้แต่ธานอสมันโดน nerf ไปนะ ถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับธานอสโดน nerf ตรงที่ว่า ตัวของเขาเนี่ย Soul Stone เนี่ยจะไม่รับการจั่วการ์ดแล้วนะครับ จะเป็นแค่ลดพลังโจมตีเพื่อปรับให้มัน balance ขึ้นนั่นเองเนาะ ถ้าเป็นลุคเคสมาแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นสาย คือคิดว่าไม่น่าจะเป็นสายแบบ ทำลายนะ คิดว่าอย่างนั้น คอสโม เอา ต้อง ดูเดี๋ยวเกือบลงผิดเลน มูนโกไม่มาว่ะ เรลตี้โซนเหรอ Power Stone โอเค มูนเกิร์ลได้ไหมขอมูนเกิร์ล ขอมูนเกิร์ล มูน มา ไม่ใช่ตัวนี้ ปวดหัวเลย ไม่จำเป็นต้องลงหรอกเนบิวล่าเนี่ยตามจริงมันต้องลงแต่เนิ่นๆนะครับ ตามจริงเราเก็บการ์ดมือไว้ดีกว่า ชางชี ชางชีชางชี เกือบลงผิด มันแปลกๆนะเอาจริงๆมันไม่น่าจะชนะได้ ถ้าบวกพลังโจมตีอ่ะเป็น5แล้วก็บวกอีก3ลองดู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  พอ โซสโตน อ่ะ บัฟ เพิ่มพลังโจมตีเดอะคอลเลคเตอร์ไป1นะครับ แล้วก็ บัฟไปอีก บัฟชนะ คอมโบมันก็ประมาณนี้ครับเล่นง่ายๆแค่นี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเล่นตาสุดท้ายกันดีกว่านะ คือผมพยายามโชว์คอมโบมูนเกิลกับอันนั้นให้ดูอะแต่มันไม่ขึ้นอะเนี่ย อันนี้คือสวยแล้วนะรอโลกิขึ้นมาก็คือ สวยมาก แต่ที่สวยกว่าในตอนนี้คือโอ้โห มันวิบวับเหลือเกินนะครับ มาแล้วทุกคนโลกิ ขอให้เลนขวามันดีๆนะอย่าทะลึ่งมั่วซั่วเป็นเลนอะไรที่แบบไม่ค่อยดีโอเคเลนที่แบบเล่นง่ายๆแบบเนี้ย โอเคชอบนะครับ <coughs> มา อันนี้เนี่ยคือเอามันอย่างเดียวเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมรอคอมโบนี้มานานมากนะ ไม่มีควินเจ็ตว่ะ แต่ จังหวะนี้คือช่างมันแล้วจริงๆอ่ะจังหวะนี้คือช่างมันแล้วจริงๆอ่ะ บุญเกิลไป ตามจริงอะโลกิเราไม่ได้จำเป็นต้องเล่นปิดท้ายก็ได้นะเราเล่นแบบ ใน turn 3เลยก็ได้เพื่อหาการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีควินเจ็ตแล้วเล่นโลกิเลยก็ได้อย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นแบบปิดท้ายแบบนี้นะอันนี้คือเล่นแบบเอามันนะ ทุกคนอันนี้คือเล่นแบบเอามันนะไม่เล่นแบบว่า แบบเล่นจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะผมเดวิลไดโน กำลังคิดนะว่า จะโดนชางชีเตะไหม <laughs> คิดนะว่ากูจะโดนชางชีเตะไหมวะ แต่ว่าเล่นไปเถอะ มันคือเกมนะครับอย่าไปซีเรียสมากกว่าจะได้ combo เนี้ยผมต้องเล่นไม่รู้กี่ตาต่อกี่ตานะ และไม่ snap ด้วย อยาก โชว์ combo เนี้ยให้ได้เห็นว่าพลัง ของการ buff The Collector มันโหดแค่ไหน แต่ไม่จำเป็นต้องเอาไปเล่นตาม ไม่จำเป็นต้องเอาไปเล่นตามนะทุกคน อย่ายอมแพ้เลยเฮ้ยกรอบอย่างสวยอ่ะ คุณโหดกว่าผมเยอะคุณไม่จำเป็นต้องยอมแพ้ผมหรอก พี่เว้นเหรอMy Morales Kitty อันนี้ผมขอชนะได้ไหม อันนี้ผมขอชนะ อ่ะมาดูกันทุกคนคือเขาลงชางชีมาคือผมจบเลยเว้ยคือแพ้แบบ 100% อ่ะแพ้แบบ 100% เลย แต่ว่า ถ้าผมโดดไปลงด้านนี้มันจะบวกเป็น10เป็น22แล้วก็ถ้าเกิดเขาไม่ลงอะไรเลย เนบิวล่าบวก แต่ไม่ครับ ลงมันด้านนี้แหละแบบสุดๆไปเลย มา ผมไม่สนใจว่ามันจะแพ้หรือชนะนะตอนนี้ขอโชว์ combo ที่ผมแบบได้พูดเกริ่นไว้ให้ดูว่ามันเป็นยังไงในการปั๊ม The Collector นะ ตามจริงอ่ะมันมีวิธีเล่นหลากหลายรูปแบบนะเล่นซาบูแล้วก็ใช้ตัวของ Nick Fury Iron Lad หรือว่าตัวอื่นๆนะครับ มาคู่ให้กับ deck นี้ได้นะ The Collector เนี่ยคือไม่จำเป็นต้องเล่นแบบนี้นะครับ <laughs> อย่างที่ผมว่าไปครับเราเล่น Quinjet กับโลกิได้เลยอ่ะ เนี่ย แล้วก็ ปั๊บ เนี่ยพลังโจมตีมัน power มากเว้ย อันนี้คือแพ้แล้วนะแต่ว่าไม่สนใจ <laughs> ไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจ พลังโจมตีบวกแบบ 10 อ่ะเป็น 44 คือแบบเอามันอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะครับแล้วก็ยินดีกับผู้โชคดีทั้งสองท่านด้วยไม่ว่าจะเป็นน้องฟอร์ดนะครับน้องยศนะครับก็อย่าลืมทักมาที่เพจของนายหน้าหวานนะครับเดี๋ยวจะเอาลิงก์แล้วก็โค้ดให้นะครับอันนี้สำคัญมากๆนะอย่าลืมนะสุดท้ายนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับผมได้นะครับก็รอดูนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรไหมที่สามารถที่แบบแจกเพิ่มเติมได้นะครับผมก็ยังมีโค้ดเหลืออยู่นะครับก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณที่กด Subscribe คอมเมนต์ไลค์พูดคุยกันนะครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าในเกม Marvel Snap ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ